เริ่มถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
ต้องแนะนำไหม
อ่ะแนะนำตัวด้วยครับ
อ๋อชื่ออุ้มค่ะทำงาน T.Kuipment เป็นเซลล์
ทำมากี่ปีแล้วครับพี่อุ้ม
โอ้ย7 ปีแล้วเป็นพนักงาน
รุ่นบุกเบิกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่รู้จักก็คือเคยทำงานกับพี่ตุ่นมาก่อนหน้านี้เสร็จแล้วก็พี่ตุ่น ก็ไปเรียนโทก่อนไปตอนที่ทำงานในบริษัทญี่ปุ่นก็เรียนโท ด้วยแล้วสักพักหนึ่งก็รู้สึกแบบว่าโอ้ยมันแบบงานมันงานแอดมินเมื่อก่อนทำงานแบบแอดมิน support sales มันแบบทำงาน routine ซ้ำๆกันเหมือนกันทุกวันเลยอะไรเงี้ยเออมันก็เลยแบบว่าเหมือนไม่ค่อยได้เติบโตอะไรเงี้ย แล้วประกอบกับไปเรียนรู้โลกกว้างจากการเรียนปริญญาโทก็เลยแบบเอ้ยอยากหาสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วพี่ตุ๋นเขาก็เลยชวนมาทำงานกับเขาแต่แป้งเป็นคนสอนงานพี่นะเพราะว่าเข้ามาพร้อมกันตอนแรกๆเป็นคนสอนเป็นคนพาออกตลาดพาไปคุยกับลูกค้า
อืม
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเริ่มแบบไปครั้งที่สามครั้งที่สี่เริ่มรู้ไม่รู้แล้วว่าจะแบบ ว่าจะคุยอะไรกับลูกค้าก็โทรไปถามแป้มปกติเขาคุยอะไรกันครั้งที่สาม ก็จะมีแบบว่าถ้าแก้เขินก็ซื้อขนมไปฝากลูกค้าสายเปย์อย่างเรา
อืม เออถามหน่อยทำไมคนในบริษัทชอบแกล้งพี่อุ้มอ่ะ
นั่นน่ะดีชอบแกล้งชอบแหย่เพราะว่าแก่ แหย่เรา จากพี่ตุ่นแล้วมั้งแต่พี่คงขับรถน่ากลัวนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าขับรถอันตรายแบบขับรถเร็วนะเหมือนแบบทำงานไปด้วยแล้วขับรถไปด้วยอ่ะแล้วเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยเละอะไรนะ
ไม่ค่อยระวังใช่ไหม
เออไม่ค่อยระวังอายุเยอะกรี๊ดมากตอนสอนงานยุ้ยอะ
<laughs>
พี่อุ้ม ขับรถอะไรแบบนี้ เสียงดังมากกรี๊ดใหญ่เลย
เป็นยังไงบ้างน้องๆแต่ละคน
น้องๆแต่ละคนก็ปกตินะก็ส่วนใหญ่ก็คือทำงานกับโบมาเจนแรกเป็นโบแล้วก็มาเป็นจูน โบก็จะแบบว่าเป็นคนแบบทำงานก็จะ
ครับ
ซีเรียสมากไม่เหมือนตอนกินทำงานกับกินไม่เหมือนกัน กินคือเต็มที่มากเอาก็เหมือนกันอาจจะเหมือนกันก็คือว่าทำงานเต็มที่เวลากินก็กินเต็มที่มากพี่อุ้มกับพี่โบนี่คือจะ กินจบคนสุดท้ายพร้อมๆกัน คือกินเก่งทั้งคู่
อืม
แต่ไซส์ต่างกัน
<laughs>
เมื่อก่อนจูนทำงานแบบว่าเป๊ะมากแต่ช่วงนี้นาง drop ลงนิดนึง อาจจะแบบปัญหาความรักของนางรุมเร้า ถ้าผลของเซลล์อะเหรอ เซลล์ ส่วนใหญ่ก็ เช้ามาอย่างเช้ามา ก่อนประชุมอ่ะก็จะเมาส์มอยกันเสียงดังส่วนใหญ่
อืม
พวกนั้นสามคนนั้นเขาจะเมาส์มอยกันเรื่องผู้ชายที่ไปพบเจอเป็นลูกค้าไปพบเจอว่าอุ้ยไซส์นั้นหล่อไซส์นี้หล่ออะไรเงี้ย
จะบอกว่าใครบอกคุณ5 6 คนเป็น10จ้ะไม่ใช่ถ่อมตัวถ่อมตัว
ก็ได้จะเป็นร้อยอยู่นะ ถึงอยู่
อย่างนิ่งอ่ะถึงอยู่แบบเล่าแบบ
ไม่ถึงหรอกคนอะไรเอาเดือนหนึ่งเป็นร้อย
ก็มึงไง
ถ้ากูได้เป็นร้อย
ว่าแล้วมันต้องมีใครคน
เพราะเขาคือกูเลียนแบบชีวิตเขา
มึงบูชาเขา
กูบูชาเขา
กูเนี่ยคนดีแต่กูเหี้ยเพราะพวกมึงนี่แหละจะบอกให้
ทุกวันนี้ลูกค้าถามว่าบูชาหรือบูชาเจ๊แป้มจ้ะ
ลูกค้าอยากเห็นเงินอยากเห็นกูเวที
แต่ลูกค้าพี่อะไม่มี จะแบบเฉยๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้โฟกัสว่าลูกค้าแบบหล่ออะไรเงี้ย อ๋อทริปเชียงรายทริปเชียงรายที่มีแป้มแล้วก็ยุ้ยไปด้วยเริ่มมีเพื่อนแล้วแรกๆเริ่มแรกๆไม่มีเพื่อนไปร้านเหล้ากันก็มีคุณไข่ตุ๋นมีคุณละคุณออย มีคุณเบนอะไรเงี้ยก็มีพี่ มียุ้ย โอ้โหแล้วก็มีแป้มคือก็คือกินเหล้ากันแบบสนุกอะตอนแรกนางคอแบบนางกินเหล้าไม่ได้ค่อยเยอะก็เลยแบบว่าก็คือเล้านางให้นางเต้นอะไรเงี้ย ก็คือเต้นยุ้ยก็เต้นสนุกสนาน
พี่ชายมึง ฟ้องมันเลยไอ้ตูนอะไม่ฟ้องไอ้ตูนเลย อ่อนเกลืออ่อนเกลือเด็กชลบุรีอ่อนเกลือ
ไหนไหนเอาเต้าตายไปดิเต้าตายไปดิ
เด็กชลบุรีอ่อนเกลือว่ะ เคยกินป่าน้ำปลา เคยกินป่าน้ำปลา ปลาเคยกินไหม
พักก่อนเหนื่อย เนี่ยเรามีโออีกเปล่าเหลืออยู่
หมดแล้ว
ถามว่า
หมดทุกขวดพี่ตูน
พอแล้วมีแก้วหนึ่ง
ไม่หมด
หมดหมดหมด
พอเสร็จขากลับ ต้องแบกมันกลับ เริ่มก่อนออกจากร้านเหล้าก่อนโอ้ โวยวายโวยวายกับคุณไข่ตุ๋นว่า ทำไมเราต้องเดินกลับอ่ะทำไมเราไม่นั่งแก๊ปที่เชียงรายไม่มีแก๊ปหรอเขาถามเขาโวยวายใหญ่เลยมีแบกก็คือ ยุ้ยแป้มอุ้มแล้วคือสโลบอกความสูงคือเราไม่เท่ากันอ่ะแล้วก็แบกเดินแบบ1 กิโลอ่ะประมาณ1 กิโลได้อ่ะแล้วพี่ก็เลยหันไปเห็นร้านโลงศพแป้มหันมาบอกว่า อะไรเฮียอุ้มอะไรอย่างเงี้ยคือ เหมือนแบบว่าพี่อุ้มมึงจะแซวอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะคิดจะพูดเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยขำไงยุ้ยก็ขำ
ฝันว่าอะไรนะ ฝันว่าอะไรหลับยังไงนะหลับในฝันเลยเหรอฝันว่าอะไรนะ ไม่ได้แต่ว่ากูฝัน เห็นเลขไหม
ฝันว่าอะไร
ฝันว่าอะไร รู้แต่ว่ากู
ได้กับผู้ชายไหมได้กับผู้ชายไหม
ได้กับน้อยไหม มันฝันเหมือนมันไปเที่ยวอะไรอ่ะ ไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
ได้กับผู้ชายไหม
เมื่อก่อนเป็นเซลล์ขับรถชนทุกปีเลยอะ
เมื่อก่อนเป็นเซลล์ขับรถชนทุกปีเลยอะ
อ่าจริงเหรอพี่
ชนโอ้โหชน
ไม่ใช่คันนี้ฮะ
ไม่ใช่คันนี้ค่ะเมื่อก่อนขับแจ๊สโอ้ชนแบบว่าชนเยอะมากอะชนทุกปี
คันเก่า
เราขับคันนี้ไม่ค่อยชนมีชนมาแค่ครั้งเดียว
อืม
เพราะว่าคันนี้เป็น AI หมดแล้ว
<laughs> ต้องพึ่ง
ไม่ต้อง
AI เลยใช่ไหม
เออไม่ได้มีซ้ายแซงซ้ายก็คือดูมีรถทางซ้ายนะมีรถทางขวานะไม่ต้องกังวลแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเอกสารก่อน นี่ เสร็จไปแล้วที่หนึ่ง งานค่อนข้างจะ safety ด้วยความมีความเป็นบริษัทญี่ปุ่นด้วย
คือใช้งานนี่เลย
ใช่ใช่ เรามั่นใจไหม
หืม
ไม่มั่นใจ ไม่พี่ยังไม่มั่นใจในตัวเอง
<laughs>
พี่ยังไม่มั่นใจในตัวเอง
แต่เมื่อกี้ผมก็ว่ามันพ้นนะ
พี่ไม่มั่นใจ เอาที่มั่นใจดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องทำคอนเทนต์
อ๋อ <laughs> รถยนต์นะ
เรียกประกัน เอาคอนเทนต์เรียกประกัน พี่ชนจนรู้แล้วว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต้องทำอะไรบ้าง
<laughs>
สวยงาม safety
เรียบร้อยแล้วพี่
เรียบร้อยค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ
สภาพตอนมายังสวยอยู่เลยนะนี่ตอนแรกตอนนี้ทำไมดูไอ้นี่จัง
เออ ใช่ หัวยุบ รูหัวล้านหมดแล้วเนี่ยทำงาน เราจอดรถแยกเหมือนกันนะ
นะ
ไม่ได้ชิดใดใดนี่คือเกือบจะหากลางถนนแล้วนะ
<laughs> นั่งรถพี่อุ้มก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะ
<laughs> มีแต่คนบอก
<laughs> ไปทางซ้ายเลย
อ๋อซ้ายนี่เหรอคะ
ใช่ครับ พี่อุ้มไปแล้วพี่
อ๋อ
เอาขวาพี่ขวาขวา ไปซ้ายก็ได้นะพี่อันนี้รถมันจอดนะฮะ จะถอยหน่อยก็ได้พี่อันนี้มัน
อ๋อโทษนะ
ทางเข้าไปทางเข้า <laughs> เดี๋ยวพวกสอยนะ <laughs> เดี๋ยวพี่เดี๋ยวรถมันมา
อ๋อ
เราต้อง ให้เขาไปก่อน
อ๋อ
อันนี้นะพี่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีใช้รถเฮียบรายวันเรื่อยๆ
อ๋อ เป็นไงบ้างครับพี่
เหนื่อยดี <laughs> ยังงงยังไง วันนี้เราเริ่มด้วย โรงงานที่จัดเป็นโรงงานที่ต้องถ้าเอาเครื่องจักรก็ต้องส่งเอกสารเข้าก่อนก็เลยเอาเอกสารมาให้ลูกค้า แล้วก็คุยกับลูกค้า ว่าจะมีใช้อะไรบ้างแล้วเราก็ไปแนะนำลูกค้าที่บางปูแล้วก็ได้เจอลูกค้าไซส์ใหม่แต่เป็นลูกค้าเก่าที่เคยเช่ากันอยู่แล้วก็ฝากแคตตาล็อกไว้ให้กับลูกค้าเผื่อเขาวหน้าลูกค้าจะได้แบบอยากใช้อะไรก็ให้โทรมาหาเราแล้วก็มาไซต์สุดท้ายก็อยู่ในนิคมแพร่กษาใหม่ค่ะเป็นลูกค้าญี่ปุ่นถ้าใครสนใจจะเช่าเครื่องจักรติดต่ออุ้มได้นะคะของอุ้มก็คือจะเน้นการให้บริการรถกระเช้า boom lift scissor lift รถเครนค่ะแล้วก็เครื่องจักรอื่นๆที่ลูกค้าต้องการหาที่ไหนไม่ได้ก็คือถามมาได้ที่เราเราก็จะช่วยจัดหาให้นะคะงานของอุ้มก็งานสไตล์อุ้มก็คือแบบเป็นผู้ช่วยลูกค้าค่ะในการแบบจัดหาเครื่องจักรที่ราคาที่ไม่แพงแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ ยังไงวันนี้สวัสดีนะคะ